สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องเจ้าให้เจ้าสวนผู้คนนะครับ วันนี้ผมจับประสิทธิ์คนเมืองนะครับ ขึ้นหาดลำไยนะครับ เพราะว่าต้นมันสูงแล้วไปนะครับ แต่ก็มีข้อคิดดีๆให้กับพี่น้องชาวสวนนะครับ ที่ได้โทรศัพท์มาถามกันนักขนาดนะครับ เรื่องการใส่ปุ๋ยเนาะเอาละนะครับนะ นี่เป็นลำไยบ้านผมเนี่ยนะครับ อ่า อ่า นี่นะครับนะ ถ้าหน่วยเต้าเอี้ยนะครับนะหัวไม่ขีดไฟอี้นะ คือยังไม่ต้องใส่ปุ๋ยเตื้อนะครับ ถ้าแบบนี้ยังไม่ต้องใส่ปุ๋ยเตื้อนะครับ ขาย ที่ใส่สาร พ่นสาร นะครับ ไปปลายเดือนธันวาเนาะ ผมก็คำนวณรู้ว่าต้องใส่ปุ๋ยเพราะนะครับปลายเดือนเมษาเพราะ รอให้ลำไยเนี่ย คือเอาง่ายๆเนาะเอาง่ายๆว่าถ้าลำไยเนี่ย มันหน่วยเต้า เห็บหมาก่อนก็เริ่มใส่ปุ๋ย ปุ๋ยที่ใส่ก็สักห้าเจ็ดเจ็ดเนาะแต่ที่ผมพักมาดูเนี่ยลำไยผมนี่นะถ้าแบบนี้นะ นะ คือแบบเนี้ยถ้าหัวไม่ขีดไฟนะ ยังไม่ต้องใส่ปุ๋ยเตื้อเนอะนะไม่ต้องใส่ปุ๋ยเตื้อควรจะฮื้อน้ำไปก่อนเนอะอ่ะ แต่พ่นยาพ่นอย่าง ก็พ่นได้เลยนะครับยาก็ขอเป็นยายาดูดซึมเนาะแล้วก็อ่า แคลเซียมโบรอนเหียเชื้อราเหียนะครับแล้วก็จะไปก็ใส่ไปด้วยนะครับนะตะลุ่มก็ใส่น้ำดูแลเรื่องน้ำเรื่องอะไรอย่างด้วยนะครับ ก็อยากจะบอกทุกคนนะครับปีนี้ลำไยก็ มีบอกให้นักตะใดนะครับหลายพื้นที่ก็โดนพายุฤดูร้อนแล้วก็ลูกเห็บตกใส่เนาะก็อยากให้พี่น้องชาวสวนที่ มีลำไยให้ดูแลเนี่ยดูแลดีๆนะครับนะ ก็เป็นห่วงกันนะครับ เอาละนะครับก็อยากจะบอกกับผู้คนว่า ทิ้งท้ายข้อคิดคำคมว่าใครที่ทำได้ปีนี้เนี่ย อยากจะบอกหมู่เฮาว่าถึงแม้เขาจะเป็นมือใหม่เนี่ยบ่มีคำว่าปาฏิหาริย์นะครับทุกอย่างทำด้วยฝีมือทั้งนั้น ขอบคุณนะครับ